Yeah, boy. Yeah, boy.
<laughs> ดูดีว่าจะใช่เปล่าวันพุธวันแห่งการบวกจริงเปล่า เพราะว่าวันพุธที่แล้วนี่คือออกมาดีมากเลยนะ <laughs> ลางไม่ดีแหละ โอ้โห กะเลกะลาดจัดเลย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่วันนี้ละ โอ้ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห หยาบจัด ไม่มีอันไหนดีเลย ไม่มีอันไหนดีเลย จะออกให้กูไหม จะออกให้กูไหมเนี่ย ถ้ามึงไม่ออกนะ ถ้ามึงไม่ออกนะมึงรู้แน่กูอะออกเกมเลย ได้เลย